เดี๋ยวพาพี่โอดูรถเชิญเลยครับ นี่ครับ เราต้องบอกเราต้องกล้าโชว์อยู่แล้วนะฮะนี่เพราะรถเราแจ๋ว
ค่ะ
แต่วันนี้ปวดขามากเลยอะ พี่โอเชิญเลยครับนี่ฮะ
ค่ะ
ลองดูขึ้น
อ๋อ ค่ะ เขามีจอ
แล้วพี่โอใช้เองป่ะครับเนี่ย หรือ
ใช่ค่ะ
แล้วใครขับอ่ะพี่โอ
ค่ะ
อย่าบอกพี่โอขับเองนะเป็นยังไง
ใช่ ใช่
ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ขับได้นะฮะกับเจ้า Majesty แล้วใหญ่มากๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ภายในนี้ต้องบอกเลยว่า Majesty ตัวนี้นะฮะเป็นภายใน วี ไอ พี สี่ที่นั่ง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเอ่อมีที่นั่งอีกสี่ที่นั่งเหมือนกัน ในในใน วี ไอ พี สี่ที่นั่งแบบนี้นี่ต้องบอกก่อนว่าในตัวใหม่ตัวป้ายแดงตอนนี้นะครับไม่ใช่เบาะแบบนี้ ซึ่งเบาะแบบนี้เนี่ยเป็นตัว limited ไปแล้วนะครับต้องบอกแบบนี้บอกพี่โอด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
คือมีแต่คนมาหาแล้วนะเพราะว่าไม่เพราะมันไม่มีมันไม่มีครับต้องบอกแบบนี้นะครับพี่โอเชิญลองตรวจรถดูครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะถามความรู้สึกพี่โอกันว่าพี่โอรู้สึกยังไงบ้างเมื่อเห็นรถคันนี้วันนี้
อ๋อ
ครั้งแรก โอ้โห
ค่ะ
พี่โอถามเลยได้ไหม
อะไร
วันนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างกับแม็กแม็กเอากล้องอันนึงมาดิต้องใช้กล้องเล็กป่ะเออเพราะเพราะเพราะเหลืออีกสองคำถามที่จะถามพี่โอ
ค่ะ
พี่โอครับ วันนี้เห็นรถ
ค่ะ
เอ่อคันนี้ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างอะพี่
อืม อ๋อก็ดีใจค่ะถูกใจ
ตรงปกไหมพี่
ใช่ค่ะ
ตรงปกนะพี่นะ
ใช่ค่ะเพราะจริงๆก็ ดู ที่ที่เลือก Majesty เพราะว่ามันเป็นเบาะกัปตันซีท แล้วมันก็สะดวกอะสำหรับคุณพ่อเวลาพาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า พาคุณพ่อนั่งรถผมบอกเลยนั่งสบายมากเพราะมันใหญ่มากแล้วเพดานมันสูงด้วยครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะตอนแรกว่าจะเอาอะไรนะคะเอาผาดแล้วทีเนี้ยคือ
เอ อ เอาผ่านครับ
คือคนเข้าไปนั่งคือมันเต็มแล้วมันมันเรายังไม่ได้วางของเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ พี่โอมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะพี่โอใช้กี่คนครับที่บ้านเนี้ย
ก็เลย ก็ น่าจะประมาณ หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดคนประมาณนี้ค่ะ
หกคนใช่ไหมถ้าพี่โอไม่ใช้เบาะแถวหลังพี่โอโทรมาหาเอ็กแล้วเดี๋ยวเอ็กให้รถสไลด์มารับอ่ะไม่เป็นไรไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเดี๋ยวดูแลให้
ใช่ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเอาสไลด์มารับแล้วก็เดี๋ยวมาถอดเบาะหลังแล้วก็เดี๋ยวห่อไว้ให้พี่โอ เพราะเมื่อถอดเบาะหลังเสร็จปั๊บเนี่ย
อืม
ข้างหลังเนี่ยจะเก็บของได้เยอะเลยเดี๋ยวพาพี่โอไปดูครับนะนี่
ได้ค่ะ
นี่ แหม นี่ครับพี่
เอาเปิดออโต้
เฮ้ยเฮ้ยนี่อันนี้ไฟฟ้าเหรอ จริงเหรอพี่ก็ติดเพิ่มเหรอ
ใช่ค่ะใช่
โอ้ดีนะไม่หนัก
ใช่ค่ะ
แต่พี่โอเฮ้ยไอตัวนี้มี sub box ด้วยนี่นะพี่พี่โอครับเนี่ยพี่โอเอานี้ออกเลยเอาชุดนี้ออกเพราะจริงๆแต่มันพับได้ใช่ไหมแต่พี่เอาออกเลยเมื่อเอาออกปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรานั่ง วี ไอ พี ทั้งหมดเอ่อถ้าเรานั่งแค่หกคนนะพี่นะ
ค่ะ
เราเก็บไว้เอาอันนี้ออกแล้วที่ข้างหลังเหลือเยอะมาก
อ่า
โห
ใช่ใช่ค่ะ
สุดยอดเลย